ถือเป็นอดีตคู่รักที่เป็นมิตรต่อกันดีมากๆเลยนะคะ ระหว่างหนุ่มศรรามและนุ้ยสุจิรา ซึ่งเราจะเห็นทั้งคู่นั้นได้ออกงานอีเวนต์ด้วยกันบ่อยๆมาแล้วเป็นภาพที่หลายคนเห็นแล้วต้องยิ้มตามเลย ล่าสุดหนุ่มศรรามได้ไปออกรายการแม่ซาป้าตะลอนพิธีกรดำเนินรายการคือนุ้ยสุจิราและมอสปฏิภาณ มีบางช่วงบางตอนที่น้องวิจิมานั่งในรายการด้วย ซึ่งพ่อหนุ่มบอกว่ามีเรื่องบางเรื่องนะที่มอสไม่รู้ วิจิเกิดวันจันทร์ที่ 8 เมษายน คุณนุ้ยก็เกิดวันจันทร์ที่ 8 เมษายนเหมือนกัน สองคนนี้เขาเกิดวันเดียวกันเลย หนุ่มมอสถึงกับตกใจบอกโอ้โห บังเอิญมากๆเลยเนาะ ซึ่งหนุ่มศรรามก็บอกว่าใช่ ก็ถือว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากๆจริงๆนะคะ ไงก็ยินดีกับมิตรภาพของทั้งสองคนนะคะ แม้จะเคยรักกันและเลิกรากันไป แต่ก็ยังกลับมาเป็นเพื่อนที่หวังดีกันได้เหมือนเดิม ยินดีด้วยจริงๆค่ะ